เฮ้ยเก่งนี่เก้าอี้อะไรวะเนี่ย
โอ้เก้าอี้นี้มาจาก ERGOTREND พี่ นั่งดีไหม
โอ้โหเฮ้ยแจ๋วเลยว่ะเฮ้ย
นี่
เฮ้ยดีว่ะ
นะฮะรุ่นนี้เขาเรียกว่ารุ่น Ultimate Spacio พี่
รุ่น Ultimate Spacio เหรอ
ใช่ครับ
เฮ้ยเฮ้ยแล้วมันองค์มันเอ็นแจ๋วเลยเว้ยเฮ้ยนี่มันมีไอ้ตัวนี้เว้ยไอ้ตัวที่มันรองหลังอะ
อ๋อ นี่เขาเรียก lumbar support พี่
เหรอ
ใช่ ปรับระดับได้ด้วยนะพี่ ลองปรับดูสิอ่ะ
นี่ปรับเอนตรงนี้ครับนี่นี่เห็นนะอ๋อปรับมากปรับน้อยก็อยู่ที่เรา
ใช่
โอ้โหแล้วมันแบบ มันรองรับสรีระร่างกายได้แบบดีเลยอ่ะ
โอ้โหไม่ใช่แค่นั้นพี่พนักพิงข้างหลังเนี่ยมันยังปรับได้อีก3ระดับนะพี่
ข้างหลังอันนี้หรือนี่
อันใหญ่เลยอันใหญ่เลยอ่ะ
อ๋ออันนี้เหรอ
ใช่
ด้านหลังเนี่ยนะปรับได้ถึง3ระดับเลยเหรอ
ถูกต้อง
อ๋อเหรอโอ้เฮ้ยโอ้โหดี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 แล้วนี่ไอ้ตัวนี้คืออะไรวะ
หมอนรองคอเนี่ยพี่
หมอนรองคอนี่
โอ้นี่ปรับได้หลายองศามากพี่
ปรับได้แล้วแต่เราเงี้ยเหรอ
ใช่
อ๋อเฮ้ยนี่
อื
เฮ้ย
ม
<laughs> เฮ้ยแจ๋วเลยอ่ะ
เป็น
ดีอ่ะอะไรนี่ไอ้ที่รองแขนรองมือเนี่ย
พี่นั่งจัดรายการรุ่นเอ็กไซส์อยู่นะ ปรับได้จะให้ยืดไปข้างหน้าก็ได้ยืดไปข้างหลังก็ได้ออกซ้ายก็ได้ออกขวาก็ได้
อ๋อได้โอ้ยขนลุกโอ้ยน่ากลัวจังเลยโอ้ยตื่นเต้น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  เฮ้ยมันก็เหมาะกับเวลาที่เรานั่งจัดรายการเนาะช่วงหลังนะพี่เก่งยอมรับเลยนะบางทีว่าอายุก็เยอะนะบางทีเราก็อายุไหมเราแก่หรือเปล่าวะเรานั่งเนื่องเลยนานๆเข้าบางทีมันก็เมื่อยอย่างนี้นะแต่พอได้เก้าอี้ตัวนี้นะมันเป็นเก้าอี้สุขภาพนะมันทำให้รู้สึกการนั่งจัดรายการหรือว่านั่งทำงานเนี่ยมันสบายขึ้นเยอะเลยว่ะ
คืนนี้จัดสัก5 ชั่วโมงพี่
เอาไป10ป่ะ เฮ้ยแล้วตัวนี้มันอะไรอ่ะ
นี่เหรอนั่งอยู่เมื่อยตอนพักเบรกยืดมา
อ๋ออย่างนี้เหรอ
พักขา
นี่นี่นี่คุณผู้ชมดูนะนี่นี่นี่แล้วเดินนี่ อ๋อ ฮึบ
ไม่ได้หลับยานขนาดนั้น
คนเล่าก็เล่าไปนะไอ้คนจัดก็หลับแล้วนะ
ที่สำคัญนะพี่ขาเก้าอี้แข็งแรงมากทำจากอลูมิเนียมเกรดอย่างดีเลย รองรับน้ำหนักแบบสบายสบาย
นี่ นี่เก็บก็ไม่ยากเนาะเฮ้ยแต่ยอมรับเลยนะวัสดุที่เขาใช้เนี่ย เฮ้ยมันดีจริงๆว่ะ มันทำมาจากอะไรยังไงวะเนี่ย
มันเป็นตะข่ายเมดพี่
อ๋อนี่คือตะข่ายเมดเหรอ
ใช่ระบายอากาศดี นั่งอยู่ไม่ต้องกลัวอับชื้นสบาย
เนาะแล้วก็ดูคงทนถาวรเนาะ
อือฮึ
นะครับโอ้โหใช้ได้ยาวๆเลยว่ะนะครับแล้วก็สีสันก็สวยนะสีเทาที่พี่ชอบนะ
ครับผม
มันมีกี่สีวะเนี่ย
มี2สี
มีสีเทากับ
สีดำ
เฮ้ยสีเทานี่โดนใจมากแต่สีดำมันคลาสสิกนะเอา ถ้าสนใจยังไงวะเนี่ย
ทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างเลยครับนะ
จัดไปสิครับ สั่งซื้อก็ได้เลยแม่ของเขาดีจริงๆเลย ERGOTREND รุ่น Ultimate Spacio